ชาติไทยทนุบำรุงให้รุ่งเรืองสมเป็นเมืองของไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย เราชาวไทยเกิดเป็นไทยตายเพื่อไทย ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ไม่เคยอ่อนน้อมเราไม่ยอมแพ้ใคร ศัตรูใจกล้ามาแต่ทิศใด ถ้าผมเห็นไทยคงจะได้เห็นดี รักเมืองไทย ชูชาติไทยทนุบำรุงให้
เรื่อง แลหลังกับแม่ทัพกิตติ สวัสดีเพื่อนๆ ทุกท่าน วันนี้จะมาพบกัน คุยถึงเรื่อง ผู้นำกับความสำเร็จ เมื่อวานเราก็ มีคลิป ผู้นำกับความสำเร็จ ไปคลิปหนึ่งแล้วอันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับ เขากล่าวว่าทฤษฎีหรือแนวทาง หรือความรู้ หรือคุณจะเรียกอะไรก็ได้ ถ้าไม่ นำไปปฏิบัติก็ให้เกิดเป็นรูปธรรมแล้ว ก็ปราศจากคุณค่าอย่างสิ้นเชิง มีคุณค่าเพียงเศษกระดาษเท่านั้น และเสียเวลาในการ อ่านครับ ผู้นำที่มีประสิทธิภาพเท่านั้น ที่ได้รับการสนับสนุน ร่วมมือจากผู้อื่น สามารถทำงานได้สำเร็จ ตามที่เราต้องการได้ ไม่ว่างานนั้นจะยาก ง่ายเพียงใด การเป็นผู้นำที่มีประสิทธิภาพนั้น ขอ ให้ใช้กฎของผู้นำดังต่อไปนี้ ต่อไปนี้เป็นกฎผู้นำนะครับเพื่อน จงเอาใจผู้ที่เรา ต้องการจูงใจมาใส่ใจเรา จงถามตัวเราเองว่า ถ้าเป็นเรา เราจะมีความคิดอย่างไร คิดก่อนว่า ปุถุชนธรรมดา จะมีวิธีจัดการกับเรื่องต่างๆ แบบไหน ถามตัวเองว่า คนเราชอบ ให้เขาจัดการ วิธีไหน ในสิ่งที่เราทำ จงแสดงให้เห็นว่า เราเห็นแก่ผู้อื่นก่อน และปฏิบัติต่อเขา แบบเดียวกับที่เราต้องการให้เขาปฏิบัติต่อเรา แล้วเราจะได้ ผล ตอบแทน คุ้มค่าเสมอ คิดถึงความก้าวหน้า เชื่อมั่นในความก้าวหน้า และผลักดันเพื่อความก้าวหน้า คิดพัฒนาทุกอย่าง ที่เราทำ และยกมาตรฐานให้สูงขึ้นเรื่อยๆ เมื่อถึงเวลาหนึ่ง ลูกน้องก็จะทำตามแบบอย่างเรา จึงทำตัว เป็นตัวอย่างที่ดี และเตือนใจให้ตัวเองเสมอว่า ไม่ว่าเรื่องของงาน เรื่องของครอบครัว เรื่องของสังคม ถ้าเป็นเรื่องของความก้าวหน้าแล้วก็ เราจะเอาด้วยทั้งนั้น จงหาเวลาในการวิเคราะห์ ด้วยตัวเองอยู่เสมอ จงหาเวลาอยู่ตามลำพัง เพื่อใช้พลังคิดสร้างสรรค์ ให้เป็นประโยชน์ วิธีนี้ เป็นสิ่งที่ผู้นำทั่วโลก ปฏิบัติอยู่เสมอ กิติเชษฐ์สวัสดีกิติเชษฐ์ ทั้งหมดคือผู้นำกับความสำเร็จ ต่อไปก็เป็น เรื่องของ นักปฏิบัติกับความสำเร็จ เขากล่าวว่าไงนะนักปฏิบัติกับความสำเร็จ นักปฏิบัติคือ บุคคลที่มีความสามารถในการทำงาน ให้สำเร็จ การมีแนวความคิดที่ยอดเยี่ยมเพียงอย่างเดียว หาเพียงพอไม่ ที่ถูก ความคิดนั้นต้องได้รับการปฏิบัติ รับการพัฒนา ลงมือปฏิบัติ เพราะความคิดธรรมดา ที่มีการปฏิบัติ ย่อมมี คุณค่ามากกว่า ความคิดชั้นเยี่ยม แต่ไม่มีการกระทำเกิดขึ้น เป็นร้อยเท่า จอห์น วานาเมเกอร์ นักธุรกิจ มีชื่อเสียง เคยกล่าวไว้ว่า ความคิดอย่างเดียว ไม่ช่วยให้เกิด อะไรขึ้นหรอก ผู้นำ ผู้ประสบความสำเร็จ จะเป็นนักธรรม นักปฏิบัติ จะจัดการ ให้งานลุล่วง ตามแนวความคิด และแผนเสมอ ผู้ประสบความล้มเหลว จะเป็นผู้ชอบผัดวันประกันพรุ่ง หรือเลื่อนการตัดสินใจไปเรื่อยๆ จนกระทั่ง เขาสามารถหาเหตุผล มาพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า นั่นเป็น เรื่องเกินความสามารถของเขา หรือ มันช้าเกิน ไปเสียแล้ว มันช้าเกินการไปเสียแล้ว สิ่งที่จะช่วยให้เราไม่เป็น บุคคล ที่ได้ชื่อว่า ผู้ประสบความล้มเหลว คือ จงยอมรับว่า เราต้องมีอุปสรรค และมีปัญหาเกิดขึ้น ข้างหน้าอย่างแน่นอน เพราะงานทุกงาน ต้องประกอบด้วย ความเสี่ยง ปัญหา และความไม่แน่นอน จงพร้อมที่จะเผชิญกับปัญหา และอุปสรรค เมื่อมันเกิดขึ้น จงตัดสินใจ ที่จะทำความฝันให้เป็นความจริง ด้วยการลงมือปฏิบัติอย่างทันทีเท่านั้น มิฉะนั้น อย่าหวังว่าเราจะประสบ ความสำเร็จ สุนิสาสวัสดีครับ วิลาสินี สวัสดีครับ ทักทายหน่อย จงบอกกับตัวเราว่าฉันพร้อมที่จะเริ่มมันเดี๋ยวนี้ ฉันจะไม่ยอมแพ้ หรือยอมผลัด ต่อไปอีก แล้ว ฉันจะขอลงมือทำเดี๋ยวนี้ และอย่างอื่นค่อยว่ากันทีหลัง นะครับ ที่กำลัง พูดอยู่นี่คือ พูดถึงนักการปฏิบัติกับความสำเร็จ จงฝึกนิสัย เป็นนักปฏิบัติ โดย จงเป็นนักกิจกรรม เป็นนักลงมือปฏิบัติ ถ้าเห็นว่ามีสิ่งจำเป็นจะต้องทำแล้ว ขอให้ลงมือทำทันที อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อมสมบูรณ์เสียก่อน จงคาดหวังว่า จะต้องมีอุปสรรค เพียงแต่คอยแก้ปัญหา เมื่อมันเกิดขึ้นเท่านั้น แนวความคิด เพียงอย่างเดียวเท่านั้น จะไม่บรรลุความสำเร็จได้เลย แนวความคิดเพียงอย่างเดียวเท่านั้น จะไม่บรรลุผลสำเร็จได้เลย จงใช้การลงมือปฏิบัติ ขจัดความกลัว แล้วก็เพิ่มพลังความมั่นใจ ถ้ารู้สึกกลัวอะไร ก็จงลงมือทำ สิ่งนั้นทันที ฝึกพลังสมองให้ทำงานโดยธรรมชาติ แต่ต้องรอให้เกิด แรง ไม่ต้องรอให้เกิดแรงบันดาลใจเสียก่อน จงลงมือปฏิบัติ แล้วทุกอย่างจะ กระตุ้นตัวมันเอง คิดถึงคำว่าเดี๋ยวนี้ เพราะคำคำอื่นเช่น พรุ่งนี้ อาทิตย์นี้ วันหลัง มักจะแปลว่า ไม่ได้ทำ จงเป็นคนคิดริเริ่ม เป็นผู้กล้าหาญ และอย่าเสียเวลาเตรียมพร้อม ให้ยุ่งยาก ลงมือทำทันที ให้คนอื่นเห็นว่า คุณเป็น คนที่มีความสามารถ และมีความทะเยอทะยาน ทั้งหมดนี้ที่กล่าวมานี้ อยู่ในเรื่องผู้นำกับความสำเร็จ นักปฏิบัติกับความสำเร็จ และมีเรื่องราวอีกเกี่ยวกับผู้นำกับความสำเร็จ ใน ตอนต่อไปครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆ ขอให้ทุกคน สบายดีปราศจาก โควิด -19 ครับสวัสดีครับ